สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะหนูจะถามพี่นะคะว่าทำไมถึงพี่เลือกอาชีพเนี้ยค่ะ
ก็มันถนัดอะ
อ๋อ
มันถนัดอะชอบชอบเข้าสวนด้วย
อ๋อรักคนรักสวนนะครับแบบว่าทำงานเกี่ยวกับสวน
ค่ะ ชอบชอบสวนชอบสวนผลไม้อะ
พี่ทำอาชีพเกี่ยวกับ สวนทุเรียนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ทุเรียนอย่างเดียวเหรอคะ
ทุเรียนอย่างเดียว
ค่ะอาชีพพี่พี่คิดว่ารายได้ ใช้พอไหมคะกับการดำเนินชีวิตอะ
พอค่ะเยอะเหลือ
ต่อปี
พออยู่พอกินอย่างนี้
อืมอืมพอ ก็ได้ทุกเดือนอ่ะได้ทุกเที่ยวเดือนนึงก็ได้หลายตังค์
อ๋อ ครับผม
อืมพอใช้เหลือเก็บ
หลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆค่าน้ำมันค่าคนงานอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ๋อครับผม
วันหนึ่งก็ได้หลายตังค์
แล้วแล้วพี่มีการการบริหารในการทำสวนของพี่ยังไงบ้างอะคะ
ทำสวนเราไม่ได้ทำเองเราจ้างเขาทำเสร็จแล้วพอได้ผลผลิตแล้วก็ไปตัดตัดแล้วก็ เอาไปส่งแผงใหญ่ๆทีนึงนั่นนะคะ
อ๋อ แล้วแบบว่าในการทำงานเนี่ยครับมีการบริหารงานยังไงบ้างครับ บริหารบริหารงานนะครับ
บริหารงาน
แบบ
จ้างน้องใช่ไหม
ควบคุมลูกน้องอะ
ครับอ๋อ
อ๋อมีมีมีก็ก็ธรรมดาค่ะก็ถึงเวลาก็คือจ้างเขาไว้อะจ้างไว้ถึงเวลาก็ให้เขาไปตัดในสวนแบ่งเป็นโซนกันแล้วคนนี้รับคนนั้นปีนต้นนะ
อ๋อครับผม
คือคนละหน้าที่กันนะคะแล้วก็คนขึ้นของก็อีกคนนึง ประมาณนั้นน่ะ
ครับ
แล้วแล้วแต่ละปีอะค่ะมันจะมีเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนกันพี่มีการพัฒนาของพี่ยังไงอะคะให้มันแบบ
ก็ถ้าเกิดว่าปีไหนทุเรียนตายหรือว่าเต็มตลาดใช่ไหมเราก็ทุเรียนอ่ะ ดิบๆอ่ะเราก็ไปผ่าทอดทอดแล้วมันเก็บไว้ได้ไง ทอดเก็บไว้แล้วเวลาจะไปขายแล้วก็ไปอบอีกทีหนึ่งก็ไปแพ็คเป็น
อ๋อ นี่คือนี่คือการแปรรูปผลิตภัณฑ์
นี่คือการใช่ก็เหมือนการ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่
พัฒนาอาชีพไปอีกขั้นหนึ่ง
แต่กำไรก็ยังไม่ขาดใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ดีขึ้นกว่าเดิมไหมอ๋อได้น้อยหน่อย
ได้น้อยหน่อย ได้ช้าหน่อยเพราะว่าของแปรรูปมันต้องใช้ ขายวางขายใช่ไหมคะฝากเขาวางขายอะไรเงี้ยมันจะได้ช้าหน่อย
อ่า ครับ ครับผม
อืมอืม
เนาะ
ค่ะขอบคุณพี่น่า
ค่ะ
ขอบคุณคร
นะคะ
ค่ะขอบั
ขอบคุณค่ะ
บ
คุณค่ะ